สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเก็บชะอมให้อยู่ได้นานเป็นปีนะคะ วิธีนี้เหมาะมากๆกับเวลาที่หน้าชะอมแพงนะคะ เราก็จะมีชะอมไว้ทานได้นานตลอดปีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็ซื้อชะอมมาจากตลาดค่ะกำใหญ่เลยนะคะ อันนี้เราก็เลยจะเก็บไว้เพราะว่าไม่อยากออกไปตลาดบ่อยๆนั่นเองนะคะ ชะอมที่เราจะเก็บไว้แบบนี้นะคะ จะต้องเป็นชะอมที่ยังไม่ได้นำไปล้าง จะต้องเป็นชะอมที่แห้งๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ซื้อมาจากตลาด แล้วมันเปียกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้วางผึ่งจนกว่าเขาจะแห้งนะคะ จากนั้นก็ให้เราเด็ดชะอมได้เลยนะคะ ตรงยอดๆก็เด็ดได้เลย แต่เกิดตรงที่เป็นปลายๆอย่างเงี้ยให้เราลูดได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้ายอดอ่อนๆแบบนี้เราก็สามารถเด็ดหมดเลยได้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็ให้เราเด็ดยอดแล้วก็ลูดได้เลยนะคะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าเนาะ ส่วนใหญ่แล้วชะอมถ้าเกิดเราซื้อมาจากตลาดหนามเขาจะไม่ค่อยคมนะคะ ไม่เหมือนชะอมถ้าเกิดเราปลูกเองเนี่ยหนามแหลมมากเลย แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยลูดสบายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เด็ดชะอมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ให้เราหาถุงพลาสติกใสค่ะ ถุงแกงธรรมดาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรา กะปริมาณในแต่ละมื้อนะคะ แล้วก็นำชะอมใส่ถุงได้เลยค่ะ อันนี้เน้นว่าชะอมจะต้องเป็นชะอมที่แห้งสนิทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานำชะอมมาล้างก่อนแล้วก็ค่อยเอามาใส่แบบนี้นะคะ มันจะเน่าได้ง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อมาจากตลาดอย่างที่บอกนะคะ บางร้านเนี่ยเขาจะพรมน้ำมา มันก็จะเปียกต้องให้เราตากไว้ให้แห้งก่อนนะคะ เนี่ยสมมุติว่าในมื้อนึงเราจะทานประมาณนี้นะคะ ก็ให้เราใส่ไว้ให้พอ1มื้อ เสร็จแล้วก็ให้เราพับถุงได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รีดอากาศออกนิดนึงค่ะ แล้วก็พับแบบนี้ได้เลยนะคะ ถุงหนึ่งที่เราเก็บเนี่ยนะคะ เราจะใส่ปริมาณมากน้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะนำไปทำอะไรนะคะ เช่นถ้าเกิดว่าใครจะทำไข่เจียวชะอม ก็อาจจะใส่เยอะหน่อย ใครจะเอาไปทำผัดวุ้นเส้นใส่ชะอม อันนั้นก็อาจจะใช้นิดเดียวนะคะ ก็กะปริมาณเอาได้เลยค่ะ แต่ว่าวิธีนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ จะเหมาะมากสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกหรือว่าอยู่เมืองไทยอย่างเราเนี่ยก็เหมาะนะคะ เพราะว่าบางช่วงชะอมมันแพง คือมันหาได้ง่ายก็จริงแหละ แต่ถ้าช่วงที่ชะอมแพงกำนิดเดียว 40 บาทนะคะ ช่วงไหนชะอมถูกๆเนี่ยเราก็ซื้อแล้วก็ทำวิธีนี้เก็บไว้เลยค่ะ อยู่ได้นานเป็นปีเลย แต่ที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ทำแล้วก็ประมาณ 2-3 เดือนก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเอาออกมาใช้ก่อน เพราะชะอมเนี่ยทานกับไข่เจียวน้ำพริกกะปินี่อร่อยมากๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราหากระป๋องพลาสติกแบบนี้นะคะ แบบที่มีฝาปิดจะเป็นกล่องล็อกๆหรืออะไรก็ได้ แล้วก็นำชะอมที่เราใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้หนังยางรัดนะคะ ทำเป็นแบนๆแบบนี้เลย แล้วก็วางลงไปได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะก็อยู่ได้นานเป็นปีเลยนะคะ โดยที่ไม่เน่าไม่เสียยังสดใหม่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเข้าช่องฟรีซกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานำมาใส่ช่องฟรีซไว้ได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะนำออกมาใช้ เราก็ค่อยมาหยิบไปใช้ทีละถุงค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นชะอมเนาะที่เราเก็บเอาไว้ นี่ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ ดูนะก็ยังคงความสดอยู่นะคะ เวลาที่เราจะออกมาใช้ก็คือแค่วางให้เขาละลายเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือชะอมที่เราเก็บไว้แล้วก็วันนี้เราจะทำข้าวผัดปลาทูชะอมกันค่ะ